สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า อีกแล้วว่าทำไมมันสอบเยอะแยะไปหมดเลย แต่มันจำเป็นต้องสอบนะคะ เพราะอันนี้เขตพื้นที่เขาบังคับให้เราสอบ เราก็ต้องสอบนะคะ แล้วก็สอบเสร็จแล้วก็จะได้สบายใจสบายตัวเนาะ ไม่ต้องมาเรียนซ้ำช่วงปิดเทอม ถูกต้องไหมล่ะ ถ้าพร้อมที่จะลุยกันแล้ว เราไปลุยตะลุยข้อสอบกันดีกว่า ไป ไปลุยกันเลย ข้อสอบรอบนี้มี สามสิบ ข้อ อุ๊ยตะ ทำไมเยอะจัง ข้อสอบรอบนี้บอกไว้เลยว่า เขาแค่ต้องการให้รู้ว่าเรารู้หรือไม่รู้ เป็นข้อสอบการอ่าน คำถูกคำผิด อันไหนเขียนถูก อันไหนเขียนผิด คำอ่านอย่างไร กรุณาไปฟังเสียงด้วยว่าเขามีเสียงหรือเปล่านะ แล้วเขาอ่านถูกต้องไหม เออ แล้วเขาเขียนถูกไหม นะ เปิดพจนานุกรมไปพร้อมๆครูเลยก็ได้ ใช่ไหม เอามาดู คำแรกอ่านว่า ฝนทั่งให้เป็นเข็ม ฝนทั่งให้เป็นเข็ม เป็นสำนวน เออ เป็นสำนวนไทยเกี่ยวกับเรื่องของความเพียรพยายาม คำนี้ถูกหรือผิด ฝนทั่งให้เป็นเข็ม มีคำผิดมั้งไหม ดูสิคะ ติ๊กต๊อก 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 มีเวลาอยู่นะ ให้เวลาคิด สามสิบ วินาที ติ๊กต๊อก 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 คำนี้เป็นคำถูกนะคะ ไป งั้นไปต่อเลยนะคำต่อมาอ่านว่าอะไร พงศาวดาร ถูกหรือผิด ถูก คำต่อมาอ่านว่าอะไร นี่พงศาวดารนะ ถูกนะ อ่า คำต่อมาอ่านว่า อ่านว่า นี่ฝนทั้งให้เป็นเข็ม คำต่อมาพงศาวดาร เป็นคำถูก อ่า เอาละคำต่อมา คำว่า พิจารณ์ พิจารณ์ พิจารณ์แปลว่าอะไร เออ พิจารณ์ เคยได้ยินแต่พิจารณาใช่ไหม พิจารณ์ เออ พิจารณ์ พิจารณ์ พิจารณ์ก็คล้ายๆพิจารณาเหมือนกัน แต่แค่เขียนไม่เหมือนกัน และที่สำคัญ พิจารณ์ พิจารณ์คือคำอะไร เอาละ ครูกำลังจะงอแงกับเครื่องแล้ว ขออนุญาตไปสต็อปอยู่ที่ตรงนี้ อ่ะ เมื่อกี้พิจารณ์ พิจารณ์แปลว่าอะไรเร็วลูก พิจารณ์หมายถึง หมายถึง ตรวจตรา สอบสวน ไตร่ตรองอะไรพวกเนี้ย เออ หรือตริตรองนั่นเอง งงไหม บอกแล้วคำไทยเนี่ยมันหลากหลาย มันเยอะแยะไปหมด คำนี้เป็นคำถูกนะคะ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็เป็นคำถูก พยานอันตราย พยันตรายก็ถูก เอ๊ะ แล้วจะมีคำผิดมั้งไหม รณรงค์ก็ถูก คำตัวนี้การันก็ถูกเหมือนกัน ข้อต่อมาเลยรัวๆเลย เลิศล้ำก็เป็นคำถูก ศรัทธา ศรัทธาเขียนอย่างนี้ถูกไหม ถูก ฤดูกาลก็ถูก เศรษฐกิจพอเพียงก็ถูกอีก วิจารณ์ ถูกไหม ถูก หยามเหยียดก็ถูก กระจัดกระจายก็ถูก ขนานนามก็เขียนถูกอีก เอาละ คนละไม้คนละมือ เป็นคำถูกหรือคำผิด คนละไม้คนละมือก็ถูกอีก จะมีคำผิดไหมเนี่ยวันนี้ ระวังนะอย่าเผลอนะ จักรยาน จักรยานเขียนถูกไหม ถูก เชิญชวนล่ะ ถูก จะมีคำผิดบ้างไหม เนืองนิด เอาละ คำนี้จะยากสำหรับหนูละ เนืองนิด อ่า เนืองนิดแปลว่าอะไร ไหนบอกครูสิ เนืองนิด เป็นคำถูกนะคะ หมายถึงอะไร ทำอยู่เป็นประจำ เช่น เช่นอะไรดี สมมุตินะ น้องเนย โทรศัพท์หา นิชาอยู่เนืองนิด ก็คือโทรหาบ่อย โทรเป็นประจำ เออ ต่อมาเจ้ยแจ้วก็คือคำพูด แหม คุยกันเสียงเจ้ยแจ้ว แสดงเสียงไพเราะสนอหูไหม ก็นิดนึง เออ เจ้ยแจ้วถูกไหม ถูก จะมีคำผิดบ้างไหมเนี่ย แต่รู้สึกจะหายากนะ ฉวัดเฉวียนเขียนแบบนี้ถูกไหม ฉวัดเฉวียน อะลองดูสิ ฉวัดเฉวียน ฉวัดเฉวียนเร็ว ฉวัดเฉวียน ต้องมีสระอาไหม ไม่มี เพราะมันลดรูป และที่สำคัญ ฉวัดคำนี้เป็นอะไร เป็นอะไร ฉวัดคำนี้เป็นอักษรนำ มีเสียงหอนำต่ำเดี่ยวไงคะ เออ ฉวัดเฉวียน เออ เช่น นกบินฉวัดเฉวียน ก็คือบินโลดโผนนั่นเอง เซ็น อ่า เซ็นชื่อ เซ็นชื่อ เซ็นเนี่ย มีการันหรือไม่มี เอาละ เซ็น ลองเปิดคำถูกคำผิดสิ เซ็นชื่อ เซ็นคำเดียว เร็ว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  เซ็น ไม่มีการัน อ๋อ ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ เซ็นกับเซ็น เซ็นไม่มีการันนะคะ แต่ถ้าเกิด เซ็นคำเดียวไม่มีการันนะ เซ็นชื่อล่ะ ก็ไม่มีการันเช่นกัน เอาละ อย่าสับสนนะ ลายเซ็นไม่มีการันเหมือนกัน งงไหม ไม่น่าจะงงนะ ก็คือมันไม่มีการันน่ะ อย่ามาใส่มานะ เออ เพราะฉะนั้นเจอคำผิดหรือยังในเนี้ย เจอแล้วหนึ่งละ เห็นไหม บอกแล้วกำลังเพลิดเพลินกับคำถูก ถูกค่ะ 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 พอเจอเข้าไป มันน่าจะถูกแหละ แต่สรุปมันไม่มีการัน เพราะฉะนั้นเจอละหนึ่งข้อ ดิรัจฉาน ดิรัจฉาน เขียนถูกไหม เขาเขียนว่าดิรัจฉานหรือเดรัจฉาน เออ ดิรัจฉาน เขียนถูกไหม ถูก สัตว์ดิรัจฉานก็เช่นหมูหมากาไก่วัวควาย มันเป็นภาษาอะไร ภาษาอะไร ภาษาบาลีหรือสันสกฤตไหนบอกครูสิ เออ มันเขียนเดก็ได้ดิก็ได้ เออ อาจารย์เปลื้องนะนครบอกว่ามันเป็นอะไรคะ เป็นคำที่มาจากภาษาบาลี ดิรัจฉานนะ แต่ถ้าภาษาสันสกฤตจะเป็นเดนะ เออ งงไหม เนี่ยแหละ เราไปยืมเขามาใช้ ยืมไปยืมมากลายเป็นของเราไปแล้ว เรียบร้อย เราได้มาจากอะไร ได้มาจากการเผยแพร่ศาสนาไง เทพารักษ์ เทพารักษ์เขียนถูกไม่ถูก ก็คือเทพที่รักษาต้นไม้ อ่า รักคำนี้ใช้ฤาษีการัน ถูกไหม ถูก ต้นสายปลายเหตุ เหตุต้องมีตุไหม มี ในตา ในตา มีการันไหม ในตา เอาละ ติ๊กตอก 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 เริ่มงงไหม ในตา ในตามีการัน แต่ถ้าในยนาไม่มีการัน เออ บ่มเพาะ ถูกไหม บ่มเพาะ ถูก ถนอม ไม่มีสระอะ ถูก ปฏิกิริยา ใช้ต่อประตัก ถูกต้อง ผจญภัย ถูกไหม ถูก สนธยา ที่แปลว่ากลางคืน ถูกไหม ถูก เอาละ อย่าสับสนนะ เจอคำผิดกี่คำ ไม่บอกละ ไปทบทวนเอาเอง เพราะฉะนั้นหมดเวลากับครูผึ้งแล้วในคลิปนี้ เจอ เจอกันในคลิปหน้าครั้งต่อต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทบทวนให้มากๆ และรีบเข้าสอบทันที หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะคะ และอย่าสับสน เพราะถ้าดู ดูแล้วไม่รีบทำข้อสอบจะสับสนอย่างมาก พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปติวครั้งหน้าและคลิปกิจกรรมครั้งหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ